เอาละครับผมเราไปต่อที่ episode สิบเอ็ดกันนะฮะจากคราวที่แล้วที่เราเล่นเป็น episode สิบเนาะที่เป็นอุลตร้าแมนเซเว่นเจอกับ อ่าสัตว์ประหลาดบอลตันนะฮะอันนี้เรามา episode สิบเอ็ดกันนะฮะผม
コスモス絶体絶命。本部、今度はワロガです。ワロガがいきなり出現しました。やはりまだ一安心とはいかないようだな。そいつは両手から砲弾を連射する。油断するなよ。
เอาละครับผมวันนี้มาเจอกับศัตรูของอุลตร้าแมนคอสมอสนะจากคราวที่ที่เราเล่นไปคือเจอกับโกโบล่าเนาะซึ่งเรายังไม่ได้เปลี่ยนร่างเลยนะคือเรายังไม่ได้เปลี่ยนร่างเลยคราวนี้เราต้องเปลี่ยนร่างแล้วแหละเพราะว่าในโหมดต่อสู้แล้วแหละโอ้ยโอ้โหมัน มันเล่นก่อนเลยเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนร่างก่อน โอ้โหมันไม่เปลี่ยนฮะ เฮ้ยมานี่ก่อนเฮ้ยมานี่ไอ้ยะโอ้โหหลบโอ้โห โอ้โห มันคุบวงในอย่างเดียวเลยเว้ย โอ้ เฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวโอ้ยโอ้โหโดนแล้วไปถอยไปก่อนโอ้โหดูมันยิง มันยิงไม่เกรงใจเราเลยเออ โอ้โหไม่เปลี่ยนด้วย โอ้โหสู้ยากฮะเพราะว่า ทรงเขาโอ้โหดูดูดูโอ้โหเล่นจนเล่นจนสุดเลย โดนเนี่ยฮะเฮ้ย อ้อมองไม่เห็น อืม อยู่ไหน โอ้เฮ้อโดนนัด ข้างหลัง ชั่วนั่นไอ้พวกนี้ชอบเล่นหลัง โอ้จะตายแล้วมาถึง <laughs> เลื่อนรถไปครึ่งหลอดเขายังไม่หายเขายังไม่เป็นไรเลยนะ ดูวันดูมันยิง อ่ะเปลี่ยนร่างแล้วล่ะโอ้โห กว่าจะเปลี่ยนร่างได้คอสมอส เออโอ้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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันล้วงล่างมันล้วงล่างเออ ล้วงล่างเหรอล้วงล่างฮะเฮ้ยเมื่อกี้เราเนหลายรอบนะเออเฮ้ยเน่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  มานี่มานี่มานี่เออเออหลายรอบหลายรอบแล้วเมื่อกี้เองอะหลายรอบแล้วเออ เออเออเออมันกันได้ยังไงมันกันด้านหลังได้ยังไงวะงงไหม นี่เออโอ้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 โดนนะโดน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 ถอยถอยถอยกัน เฮ้ย โอ้ โอ้งานนี้งานหนักฮะโอ้ อะไรอะไรเราวันนี้เออ ทุบ โอ้โหโอ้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  เออเออแน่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  แน่แน่โอ้โหกระโดดเตะยังไม่โดนเออเออเออ โอ้โห นั่นแน่ โอ้โหมันมันยิงเอายิงเอานี่ยิงเอายิงเอาอะฮะ เออเอาเลยแล้วกันฮะจังหวะนี้ มา รวบรวมพลังแสง ฮึด จ้า โอ้โหดูอลังการงานสร้างมากฮะดูโอ้โหทีเดียวหาย แรงจัดจัด
なんだこの光は一体。これは間違いない、カオスヘッダーだ。カオスヘッダ
โอ้โห
ー？何ですか？生物や物質に憑依してカオス化させるウイルスだよ。しかしカオスヘッダーはコスモスの力で全て浄化されたはずだ。じゃあ怪獣の次はカオスヘッダーが復活したってことですか？
เปลี่ยนร่างอีกฮะ ผัก มานี่อือ โอ้โห ทำได้แค่นี้คอสมอส เฮ้ยปุ๊บปุ๊บ ตอนนี้คือสัตว์ประหลาดเขาโดนเขาว่าสื่อเฮดเดอร์ควบคุมอยู่นะฮะเราจะเป็นที่ต้องแบบว่า ช่วยเหลือเขานะ ทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้วะเนี่ย โอ้ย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 แล้วมันก็ทีมเป็นชุดเลยเออ โอ้โห ยังจะยิงโดนอีกนี่พัก โอ้โหเฮ้ยปุ๊บปุ๊บ โอ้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 มันล้วงล่างมันล้วงล่างเอ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นสองใจเย็นเพื่อน มีอะไรเราค่อยพูดกันจากกันก็ได้อือ ฮึบชั่วนี่แน่ โอ้ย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  ฮึบโอ้โหตั้งใจโดดพร้อมกันอีก เออเอาอีกที ฮึบ เออ มุดวงในคุกวงในอย่างเดียวฮะจังหวะนี้เราต้องคุกวงใน เออ โอ้ยโอ้โหเออโหเขาหลบ เอ้ยผักเออ ผักกระรีบชาร์จฮะผักกระรีบชาร์จฮะ อึ๊บโอ้โห แน่อึ๊บ โอ้ยมันรู้เขารู้เขารู้เลยเขารู้แล้วเราเราจะเข้าวงในได้อึ๊บ พุ่มต่อไปฮะ เออ มานี่เราจะช่วยนายเออ อ้าว เออ โอ้โอ้โอ้ เออ ชาร์จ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  อุ้ยลำบากลำบนในการเล่นคอสมอสจริงๆอือ ฮึ ชาร์จมือ ฮึบโอ้โห โอ้โหมันโดดทุบมันโดดยิงด้วยเออใจคอจะ ไม่ให้ชาร์จไม่ให้เล่นเลยเหรอเออดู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  เออพักไปก่อนฮะ โอ้โอ้ พักไปก่อนฮะ โอ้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  เล่นล่างว่าแล้วเออ อืม โอ้ เวลาจะหมดฮะ เออ โอ้ยโอ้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 ใจเย็นใจเย็นดิเฮ้ยเออ ชาร์จให้เต็มชาร์จให้เต็มชาร์จให้เต็มไม่ได้เออ ฮึบฮึบฮึบอืม เออดูมัน <laughs> จะชาร์จให้เต็มได้ไงเนี่ย เออ โอ้ย เหลือสามสิบวินาทีแล้วอือ ขอก่อนสามสิบวินาทีสุดท้ายแล้วอือ เฮ้ย โอ้ยโอ้โหนิดเดียว เอาเต็มแล้วอือเฮ้ยโอ้โห กำ โอ้โห ตายไปเนี่ย เต็มหลอดอยู่แล้ว เฮ้อ ด้านหลัง โอ้โหมาแล้ว โอ้ยไม่ตายฮะ แต่ก็เกือบฮะ โอ้ มาแล้วยิงแล้วยิงจริงด้วยฮะ โอ้ โอ้โห โอ้โห มานี่มาอุ้ยอุ้ยอุ้ยสิบนาทีสุดท้ายแล้ว โอ้ โอ้โห โอ้ผลักเข้าไป อือหนึ่งวินาที โอ้ เสื้อ นี่เป็นหนึ่งในท่าที่ แสงมันเยอะมากเลยนะ
いかん、コスモス、すぐにそこから離れろ。うわー、なんだこれは、すごい力だ。コスモスか、コスモス。
เอาละฮะเราได้เจอกับผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ อันน่าแปลกประหลาด ของ story อุลตร้าแมน Fighting Evolution Rebirth นะฮะ ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะฮะไม่สามารถแปลได้จริงๆนะฮะเป็นภาษาญี่ปุ่นต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะ โอ้ยมาเจอเฮียนี่อีกแล้ว มาฮะ โอ้แล้วต้องหาจังหวะเปลี่ยนร่างให้ได้นะอึ๊บ โอ้ยเปลี่ยนร่างละเปลี่ยนร่างแล้วเปลี่ยนร่างได้แล้ว โอ้โห เฮ้ยหลบได้หลบได้หลบได้ เตะไม่โดน ขาสั้นนะเออ โอ้ท่านี้โดนแกเออ ถ้ามันยกขามาคือมันเป็นจังหวะไอ้นี่นะฮะจังหวะแบบเป็นอะไรคะแนนนะ หยุดชะงักฮะเออมันจะทำให้ตัวเราหยุดอ่าตัวมันหยุดชะงักหยุดชะงักช่วงช่วงขณะนะฮะ โอ้กระตุกกระตักละเอ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห อืออือ เออ ชาร์จมันมันฟื้นไหวน่าดูแฮะเออ เออ อะไรเออเนี่ย เออ นี่แน่ โอ้ยโอ้ย โอ้โห เตะได้คนเดียวอ่ะเออเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยท่าเนี้ยท่าเนี้ยโอ้โหมันแรงอ่ะเออ เออเตะหลังเตะหลังเอาเข้าหลังได้เฮ้ยเข้าหลังได้โอเค เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะมา คนละทาง คนละทางสองทางมา เออเออ การเก่งจริงเลยเฮ้ย เฮ้ย ตูมขอหนักๆขอหนักๆเออ เอ้ยโอ้โห โหดีนะไม่เข้าคอมโบเออ เออ โอ้โหตีไม่ถึงอ่ะเออ เออ เออ โอ้โห เออ นี่จ้ะ โอ้โหโดนอีกแล้ว หายมือหายมือเร็วหายมือเร็วหายมือเร็ว นี่จ้ะ แน่แน่ เออเออสองทีสองทีสองจังหวะเออ เออ เออ เอาละ เอาท่าแรกนี่แหละ อืม โอ้โหหลบ ไม่ยอม อ่ะอีกที ลูกบอล เออเพลิง เอาล่ะ ไปกันต่อที่ episode สิบสองกันนะครับผม
エムななじゅうはち完全破壊計画。
เกี่ยวกับดวงดาว เอ็ม เจ็ดสิบแปด ด้วยนะ episode สิบสองนะ
再生怪獣を生み出していたジェロニモン、改造怪獣を作ったバルタン星人、そしてカオスヘッダーの復活。その全てを陰で操っていたのは、かつて地球を手に入れようとし、ウルトラマンの手によって退けられた悪質宇宙人、メフィラス星人であった。
อารมณ์ประมาณแบบว่ามาท้าสู้ไหม หรือเขามาประกาศแผนการอะไรให้อะไรฮะเฮ้ยเจ็บโอ้โหยิงก่อนแล้ว นั่นแน่ อ่ะยิงไปยิงกลับไม่โกงกันมาคนละทีเออ แน่ดูมัน เอออ่ะคนละทีเออ แน่ จะยิงก็ยิงดิเออดิเออ เอาดิอ่ะคนละนัดมาเออ จะเอาอีกไหมล่ะเออนี่นี่เอานี่นี่ปลายเท้าก่อนเอ้ยเธอ มาดิเข้ามาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยมามามาเว้ยมาเว้ยมาเว้ยทุบ เตะยอดเตะยอดหน้าอื้ออื้ออื้อ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโคตรแรงมันชาร์จเต็มฮะ มานี่เลยมานี่เลยเฮ้ย ทุ่มเออ จังหวะนี้ต้องท่า special effect เออหมุนหมุนเวียงเวียง หมุนหมุนเวียงเวียงหมุนหมุนเวียงเวียงฮึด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 เออ เออมาเอ้ยโอ้โหหลบอะหลบอะหลบหลบหลบอะหลบอะหลบอะเออเออเมื่อกี้ชาร์จเราไว้ใช่ไหมขอชาร์จคืนก็แล้วกันเออตีมาโอ้เออเออ power up แล้วอะเอ้ยสไลด์ไม่โดน มาดิ อะไรอันแน่ยิงยิงไปยิงกลับมาเออเออ ไม่ไม่ไม่โอ้ยมันคอม เฮ้ยโอ้โหเป็นผู้ชายยิงเรือมาคอมอะไรเราโอ้ย ลำแสงแบบเต็มหน้าเอ้ยอีกแล้วเหรอเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเขากดเกลียดเรามาแต่ชาติปางก่อนเออเจ็บ นี่หยัดหน้านี่นี่หยดหน้าเออเออดิแน่แน่ตบอ่ะเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันตบเว้ยโอ้ยมันเตะล่างด้วย แน่แน่แน่ เอ้ยโอ้โหตบเยอะอื้ออื้อนี่ตบมาเตะกลับไม่โกงกันเอาดิเออ มันฟันหูฟันศอกไม่โดนโอ้ยไม่ใช่ฟันศอกตีเข่า โอ้ยอื้ออื้ออื้อหลวงวงในก็ได้อื้อ เออเออเอาสิอืมโอ้โห มันท่านี่มันไอ้ท่าเลเซอร์มันไวนะ เอ้ยโอ้โห โอ้โหอีเอาดิเอาสิเออเออเออ มา แน่ ยิงจังเออยิงจังเลยเอ๊ะยิงยิงจังเลยฮะเฮ้เฮ้เฮ้ มาดิมาดิเข้ามาดิเออเออเออมา special กันหน่อยดีกว่ามาเฮ้หมุนหมุนวิ่งเวียนกันหน่อย เออนี่มาเออ เขาทำกันแบบนี้เขา เหวี่ยงกันแบบนี้อืม โอ้มาเหลือสี่สิบวินาทีแล้วเนี่ยเออเออ โอ้โห เอออ่าอย่างนี้ดีกว่า เออทั่วไปเลย <laughs> หยุดแค่นั้นแหละอุลตร้าแมน ข้าเจ็บ <laughs> โอ้ Color Timer ร้องดังมาก เอาฮะอุลตร้าฮะอุลตร้าไซเรนนะฮะถ้าจะไม่ผิดนะ จะเป็นการ ปล่อยสัญญาณออกมานะฮะเพื่อให้รู้ว่ามีเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรบางอย่างนะฮะ
平和のシンボルであるウルトラタワーが破壊され、
และจากตรงนี้ไปนะฮะจะเป็นการพูดคุยในเนื้อเรื่องของดวงดาวอุลตร้านะฮะใน
メフィラス星人の計画を実行するみっつの影がそこにはある。
เอ็ม เจ็ดสิบแปด นะฮะ ซึ่งเป็นการเปิดตัวของสุดยอดมหากาฬของ สามตัวละครลับในเกมนะฮะซึ่งนั่นก็คือ
ウルトラの国の軌道を司り、惑星をも破壊する威力を持つ
อุลตร้าแมนอุลตร้าเซเว่นและอุลตร้าแมนทาโร่ที่เป็น Dark ครับ
ウルトラキー。それを奪ったのはウルトラセブンと酷似した黒いウルトラマンであった。
นี่นะที่เขาบอกนะฮะว่าถมสีดำกับใส่สีแดงเข้าไปก็ดูดีนะ <laughs> มันยิงเลย อะไรอะไรเฮ้เอาคืนมาอุลตร้าคีมันเป็นของอุลตร้ามันเป็นของดาวอุลตร้าอือตามเรื่องเลยนะฮะอุลตร้าอุลตร้าคีนั้นเป็นอาวุธที่สำคัญมากเลยนะเป็นอุปกรณ์สำคัญที่ไว้สำหรับควบคุมดวงดาวนะถ้าหายไปนี่แบบว่า ดาวอุลตร้าอุลตร้านี่จะวิ่งชนโลกกันนะซึ่งปรากฏเรื่องของวับหลบอืมอะไรอะไรเฮ้ยจะจับวะเออจะจับวะเออมาดิเออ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 มาดิโอ้โอ้โหเออ เพราะว่าในเรื่องของอ่าอุลตร้าแมนคีเนี่ยนะฮะจะปรากฏอยู่ในเนื้อเรื่องของอุลตร้าแมนโอ้ยเลโอนะฮะเออ เออกดผิดฮะโอ้กดผิดแล้วเออกดไปเลยแล้วกันเออ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันตบด้วยอุลตร้าคีอะ เอ้ยอุลตร้าคีเขาไว้สำหรับไขของไม่ได้มาตบแบบนี้โอ้ย โอ้ยมันใช้ผิดวิธีอีกแล้วไอ้พวกนี้เออเออ นี่เดี๋ยวล้วงล่างล้วงล่างเออเอาเหรอเอาใหม่เอาใหม่แล้ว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 ได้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 เออเออ โอ้โหไม่ได้คอมไม่ครบ combo อ่ะเออถ้าเสียไปเล่นยากมากโอ้ยมันตบจนเราจนเราล่วงเลย ไม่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 มึนไม่ไม่ไม่ยังไม่ยังมึนไม่หายอึ๊บกิ้งกลับมาอื้อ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 เออตุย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 อืมเออเออเออสวบเข้าไปหนึ่งทีสปอร์ตเออ มานี่มา โคสไลด์ไปหนึ่งทีเออไอ้ปั๊บต่อย เอาละ อ่ะนี่เลยน้ำแสงก่อนเลยฮะน้ำแสงแรก นี่โอ้โหลดน้อยมากเลย มามามาเออฟุบพวบนี่เฮ้ยโอ้โหไม่ล้มฮะโอ้ยเอาแกเอาแกมันใช้ผิดวิธีแล้วเฮ้ยอุลตร้าแมนคีเขาไว้ใช้สำหรับอีกแบบหนึ่งโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอเคโอเคขอโทษครับโอ้ยมันตบโอ้ยมันตบเยอะมากเอ้ยอะไรมาดิ ไม่ถึงอ่ะเออเออสวบนี่มาดิถอยหลังกลับทึบปุ๊บโอ้โห นี่เตะอะไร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 เฮ้ย เฮ้ยพวบโอ้โหหลบหลบแกโอ้ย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 มันตบ เออเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เออทำไปเล่นไป นี่ไงเฮ้ยเออเออเออ เอาละ เผาผลาญไปซะ รวมพลังงานแสง และเปลี่ยนเป็น ท่าไม้ตาย ฮ่า กอบกู้อุลตร้าแมนคีกลับมาได้แล้ว
ウルトラの国の平和を生み出し、さまざまな現象を引き起こせるウルトラベル。
อุลตร้าเบลเนี่ยเป็นหนึ่งในไอเทม
二人目の黒いウルトラマンはそれを奪い、ウルトラの国の都市部へ。
ของดาว เอ็ม เจ็ดสิบแปดที่พี่หมีไม่รู้เลยนะ
そこにウルトラマン太郎が現れる。
ถ้าใครมีข้อมูลช่วยคอมเมนต์นิดนึงนะ อยากรู้เหมือนกัน เอาละฮะ อุลตร้าแมนทาโร่พบกับดาร์คทาโร่ฮะ ปิ้วปิ้วไม่โดนเลย เฮ้ย โอ้โห เอาเขาขวิดอะเออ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 โอ้โห เสียหาย เอาเขาไปขวิดฮะฮือหมุนหมุนกิ้วปิ้ว สามตลบเตะไปหนึ่งทียอดหน้า มานี่ มานี่ต่อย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  ปึ๊บปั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 ๊บเฮ้ย อะไรดิลวงล่าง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  พุ่งใส่อีกทีหนึ่งหมันไส้ เออ เออโอ้โหปั๊บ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 โอ้โหกันไหมเออโอ้ยเออ แน่แน่ เออเออนี่เอาสิ โอ้ยโอ้ย ตบมันแทบตาย โอ้มันงัดทีเดียวเราล่วงเลยนี่นี่มาเน่เขาต่อยกันก็ทำอย่างงี้ มาเน่มาเน่มาเน่ มันต้องรัวหมัดแบบนี้รัวหมัดแบบนี้รัวหมัดแบบนี้โอ้โห อืมเฮ้ยชึบปั๊บกระโดดหลบเฮ้ยปึ๊บปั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 ๊บ ไม่ชอบท่านี้จริงเลยให้ตายเถิดแน่โหมันโดดใส่แบบนี้เลยไหมเฮ้ยมามามาลวงล่างลวงล่างลวงบน เอ้ยโอ้โหมันหลบไว้มันหลบไว้ โอ้โห เออเอ้ยต่อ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 ยเอาอุลตร้าเบลขึ้นมา เออเดี๋ยวไม่มีระฆังใช้เดี๋ยวไม่รู้เวลากินข้าว เดี๋ยว โอ้ยอันนี้สินะต่อยไปต่อยกลับไม่โกงกันใช่ไหมแน่ได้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 เฮ้ยโอ้โหมาคิดเหมือนกันนี่นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยโอ้เล่นหลังอะเล่นหลังอะเออเออเออเฮ้ยไม่มีไม่มีไม่มีหลังจริงมาข้างหน้าดิเออเล่นจริงเล่นหน้าดิเออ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 คนคนเราอ่ะมันต้องยื่นหน้าเออแต่เราเป็นเราเป็นตัวเอกทำอะไรเราก็ไม่ผิดหรอกเอออืมเออ มาหมุนหมุนถีบยอดหน้าไปอีกหนึ่งทีเฮ้ยพุ่งใส่อีกทีหนึ่งเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเคกเฮ้ยโอ้เคกไม่โดน <laughs> โอ้ยตบซ้ายตบขวา โอ้ยอืออือลวงล่างเลยก็แล้วกันเอาละ เอานะ มา ลำแสง สโตเดียม ตูม
ウルトラの国を襲った黒いウルトラマンたち。その正体はメフィラス星人がジェロニモン、バルタン星人を利用して集めたウルトラ兄弟の戦闘データをもとにカオスヘッダーのコピー能力で生み出したカオスロイドであった。ウルトラの国を照らす人工太陽プラズマスパーク。それを暴走させようとする最後のカオスロイドのもとにウルトラマンが駆けつける。
พลาสมาสปาร์กนะฮะ ตอนอุลตร้าแมนต้องมาปกป้องอ่าอุลตร้าสปาร์กนะฮะบอกตามตรงนะฮะว่าเออเขาถมดำแล้วเขาดูดีเออ เออถมดำแล้วดูดีเหรอฮะถมดำแล้วดูดีใช่ไหมเออเออ มันมาอิจฉา เออ มานี่หมุนหมุนติ้วติ้วหน่อยเออ เออ เออ แล้วก็ไปเขกกระโหลกเออต่อย โอ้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 ไอ้นั่นว่าถอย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 เหยียบถีบยอดหน้า ขออีกทีหนึ่งหมันไส้โอ้ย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 เขาล้วงเขาล้วงโอ้ยเขาล้วงเขาล้วงสองทีโอ้โหเขาล้วงสามทีมึงไอ้โอ้โห เฮ้ยดูมัน โอ้โห ก็เกินไปละล้วงอะไรขนาดนั้น โอ้โหมานี่เลยมานี่เลยโอ้โห วิชาแบบนี้มันให้เฉพาะ คนเล่นไว้ไม่ใช่ให้โอ้โห เนี่ยดูมันอืออือมันเกินไปละมันเกินไปเคกะโหลกไปเลยดิเด มานี่นี่โอ้โหมันตุ้ยกี่ทีเมื่อกี้ เออ เออโอ้โอ้นี่เอาดิเออเออ นี่ วิ่งเข้าไปอือจับไม้ เออ เวียงเออ เอาหลังทุบพื้นเอาหลังทุบพื้นเออ จากนั้นจับเวียง อืม เตะ โอ้โหมันเตะพื้นมันหลบอ่ะโอ้ยยอดหน้าเลย เออเค้กกะโหลกเออ ไม่ไม่ไม่ให้นี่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 เฮ้ยแน่ อะไรอะไรเอ๊ะเอ๊ะจะทำไมเอ๊ะ มาเนี่ยขออีกทีเถอะมันไส้อื้อ อ้าวโหไม่ติดฮะอืม อุ้ยหลบไปหลบหลบด้วย ตีเสยโอ้โอ้โอ้นี่ นี่เอาสิ แน่ อือ ยอดหน้าเออ อือ เอาแล้วเนอะ รวบรวมพลัง ลำแสงสเปเซียม
カオスロイドの侵略からウルトラの国は守られた。しかしメフィラス星人の計画はまだ終わっていない。
เฮ้ย ได้ซี เหลือจะเชื่อ เอาละครับผม หลังจากที่เราเล่นมาจนถึง episode สิบสอง ไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะมาถึง episode สุดท้ายนะฮะ ก็คือ episode ที่ สิบสาม นะฮะ จะเป็น Final Episode แล้วนะฮะผม ซึ่งเดี๋ยวในคลิปหน้านะฮะ พี่หมีก็จะมาเล่นใน episode สุดท้ายกันแล้วนะฮะ แล้วมาดูซิว่าใน episode นี้นะฮะ จะมีอ่าเซอร์ไพรส์อะไรให้กับเหล่าแฟนๆอุลตร้าแมนนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะ เดี๋ยวพี่หมีขอตัวลาไปก่อนนะฮะ แล้วพบกันใหม่ใน part ที่เท่าไหร่วะ เออ part ที่สี่ นะครับผม กับ Ultraman Fighting Evolution ภาค Rebirth นะฮะผมสำหรับวันนี้พี่หมีขอตัวลาไปก่อน ไปพบกันใหม่ครับทุกคน สวัสดีครับ